สวัสดีครับผมก็อยู่ใน NewZ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันนะ ก็ เรามีทั้งหมด ไอ airdrop นะ10ลำนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เราจะได้อะไรมานะ Heavy ปีกนี้คือเท่มากนะเอเลี่ยนนะ สีทองนะครับนะ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้ เปิดได้ยากมากเลยนะ Heavy ตัวนี้ สีทองเหลืองอารามเลยนะ ตอนนี้ airdrop ก็ตกลังประมาณ 220 นะครับนะ เดี๋ยวเปิด 10 ลำก็ เอาเรื่องอยู่ เปิดไปเรื่อยๆ เรามาเรียงกับกล่องกันหน่อยดีกว่า มีเรนโบว์นะครับนะ Revolution กล่องนี้ออกยากมากนะนายแมน เมื่อก่อนออกบ่อยนะกล่องนี้ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นละ โอเค ไปเปิดกันต่อ ดากรอนนะครับ พิงกราฟิกกี้ นี่อันนี้เอาไว้ล่างเลย กล่องนี้กากสุดเลย เปิดทิ้งเลยนะ ไม่เคยได้อะไรดีๆ อันนี้ด้วย เจได เจไดนี่ เจไดไว้นี่ ฟันดิชั่น โอ้ย airdrop นี้แย่มาก มิสซิรี่ออกมาหลายอันเลย เปิดเลยแล้วกันอันนี้ ได้ heavy ยากอะตรงนี้ custom อะไรก็ได้ยาก เฟกชั่น โอเค custom เปิดเลยนะ อุ๊ ปีกครับผม ได้ปีก แจ๋วเลย ปีกทองนะ ไม่รู้เท่าไหร่ กล่องเดียวก็เสียวได้ บอกเลย มีอย่างวะ มีแต่โกธรรมดา เฮด เฮด บอยเจมส์ ฮะ ลองไปดูนะ นับกล้องก่อน 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครบครับผม ฟัน VS แดงครับผม บาดาน่าช็อคคาเลมบิด เฟดอ่ะ ครบเซตแล้วเนี่ย มา93เรนโบว์ คัตตอม93ครับผม กีลี่สูตร สมอล่องหนไปสักอันไป SP ดาบนมปัง โอ้โหดาบนมปังมาทำไม โอ้โหคัตตอม R93 ไอไมครับผม SVD SP Tech ครับผม ไม่ได้อะไรดีๆละ เอเลี่ยนออกของไม่ค่อยดีเลยเว้ย สกาครับผม โอ้โห คัตตอมมาครับผม แจ๋วเลย โอเค ได้คัตตอมนะ ซิกดาบไป ซิกดาบไป คัตตอมธรรมดา ไม่ขาดทุนนะรอบนี้ถือว่าโอเคเลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ถือว่าแจ๋วเลยไม่ขาดทุนนะครับนะ ได้เลยแหละ